จะเป็นเยี่ยวพระบิดาหรืออะไรแต่ไม่อะไรเนี่ยก็ตามที่ข้าพเจ้าสังเกตแล้วเนี่ย มันเป็นการ คล้ายๆว่าพิสูจน์ความเชื่อ ไอ้การที่เรากินเยี่ยวของตัวเองเนี่ย ก่อนที่จะกินได้เนี่ยมันก็ต้องตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกพอกินได้แล้วครั้งหนึ่งมากินมันก็กินได้เรื่อยๆมันก็ไม่เห็นมีอะไรก็เป็นปกติ เพราะฉะนั้นแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ฉันนะ แต่ถามว่าฉันได้ไหมได้ฉี่มาแล้วฉันได้เลยว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแล้วไม่เห็นเป็นเรื่องพิสดาร นะ แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยเคยทดสอบ เข้าห้องกรรมฐานเนี่ย15 วันออกมาหนหนึ่ง นะสมัยมาอยู่ตดิษใหม่ๆตั้งสำนักใหม่ๆเนี่ย รับบาตรจากญาติโยมได้เปิดประตูออกมาแล้วเขาก็เอาถาดอาหารส่งให้แล้วก็ตักใส่บาตรแล้วก็ส่งถาดออกไปแล้วเราก็ฉันหมด นะแทบจะไม่เหลือข้าวสักเม็ดหนึ่ง แล้วก็ ล้างบาตรก็เทออกรูระบาย นะไอ้ระบายน้ำที่ห้องน้ำ นะไม่เปิดออกมาแล้ว15 วันถึงจะเปิดออกมาแล้วไปลงโบสถกับเขาครั้งนึงไปอยู่ใกล้คนไม่ได้เสียวเนื้อเสียวตัวไปหมดเลย นะ ก็อยู่ในห้องกรรมฐานเนี่ยอย่าว่าแต่เรื่องกินเยี่ยวหรืออะไรแต่มีอะไรเลย แม้กระทั่งพิสูจน์ตัวเองเนี่ย ฉันในพวกอุจจาระเนี่ย ก็ทดลองเหมือนกัน คือไอ้ที่ทดลองนี่มันไม่ใช่จะงมงายอะไรก็เป็นการพิสูจน์จิตใจของตัวเองว่าจะกล้าไหม แค่นั้นแหละ มันเป็นการพิสูจน์ความเชื่อ กล้าไหมคราวนี้มาพูดถึงเรื่องดีกว่า ลูกศิษย์ไอ้คนที่ว่ามีร่างทรงมีเทพทรงเนี่ย จะพิสูจน์ความเชื่อเราว่าจะรักษาตาให้เรา เอาพิสูจน์ความเชื่อ นะก็ ฉี่ออกมาเนี่ย ต่อหน้าญาติโยมจะหันหลังให้นะฉี่มาปุ๊บแล้วก็ส่งให้เราเลย ถ้าเราเชื่อเขาจริง ก็ดื่มไปซะ โอ้ย ไอ้ฉี่ของตัวเองเยี่ยวตัวเองเนี่ยยังกินได้เลยแล้วก็นับภาษาอะไร ของเขาถ้าเขาไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นโรคหนองในซิฟิลิสอะไรนะ มันจะกลัวอะไร ไม่ได้เป็นเอดส์เป็นอะไรสมัยก่อนมันยังไม่มีไง ไอ้โรคนี้มันยังไม่ดัง เอาแล้วก็กินต่อหน้าก็ไม่เห็นเป็นไร คราวนี้เขาหยิบก้อนกรวดให้เรากินอีกกรวดไอ้ลูกลังอ่ะเพราะว่าที่สร้างสำนักเนี่ยมันเป็นดินลูกลังอ่ะก็หยิบกรวด ส่งให้เรา เม็ดเล็กกับนิ้วก้อยหน่อย เอาให้กินโอ้โหเรากัดก็กัดไม่เข้าอ่ะไม่แตก เขาบอกเอามานี่ แล้วก็ส่งคืนให้เขาไอ้เม็ดกรวดนะเขาไปเคี้ยวเลยแกรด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 เอ๊ะ อะไรวะทำไมเขาทำได้เราทำไม่ได้แล้วเขาก็หยิบเม็ดใหม่ส่งให้เราอีก แล้วก็เคี้ยวปุ๊บมันแตกเคี้ยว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 แล้วก็กินเลยกินเลย มันก็กลัวเหมือนกันแล้วกันว่า จะมีโรคภัยไข้เจ็บเป็นนิ่วเป็นอะไรในไตหรือเปล่าเดี๋ยวมันไปนั่นนะ แต่ก็ยอมให้เราเขวี้ยงแว่นทิ้งเลยพอพิสูจน์ความเชื่อของเราได้นะ ให้เราขว้างแว่นทิ้ง แล้วก็ขว้างแล้วก็ดูท่าทีก่อนมันมีป่าหญ้าคาอยู่นอกศาลานะแล้วก็เขวี้ยงไปเลยไม่ให้มันแตก <laughs> พอเขวี้ยงไปกันนั้นพวกเขาก็เริ่มแล้วใช้พลังภายในไล่ตั้งแต่กระดูกบั้นเอวของเราด้านหลังนะไล่ไล่เราก็เอาสติ จ้องดูตามดูที่เขาไล่เนี่ยเอาสติของเรานะ ระลึกตามดูมันมีพลังภายในไล่ไล่ไล่มาจากบั้นเอวขึ้นมาที่หลังแล้วขึ้นมาที่หัว แล้วว่าขึ้นมาจนกระทั่งไล่มาเต็มที่ออกที่ลูกตาเนี่ยปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเรามองดูเนี่ยมันชัดเจนหมดเลย ชัดเจนเห็นเหมือนคนตาปกติเหมือนคนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แว่นแล้ว คือปกติเป็นโรคสายตาสั้นตาเอียงนะเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว เราก็นึกว่าโอ้ต่อไปดังแน่เลยโอ้โห ตอนนั้นอาจารย์ยันตะกำลังดังอยู่ก็คราวเนี้ยไอ้พระองค์เนี้ยจะดังกับอาจารย์ยันตะอีก พอตอนหลังนี่แกจะดึงเรากลับไปหาครูบาอาจารย์ <laughs> ไม่ให้ตั้งสำนัก นะเราก็ทำท่าจะไปเอ๊ะ ลีลีรอไอ้รูปกายเขาอ่อนกับเราหลายพรรษานะพอเขาไปเดินเนี่ยแทนที่จะผ่านไอ้ประตูเขาดันไปชนไอ้ผาว่าหนังจะออกทางผาเนี่ยเราบอกโอ้นี่มันเลอะเลือนแล้วเราก็เลยไม่ตามไปเราก็เลยอยู่ ไม่เท่าไรตาเราก็กลับมาเป็นอย่างเดิมเราก็รู้ทันทีว่าโอ้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นะถึงจะใช้ไอ้พลังภายในของเขาช่วยเราขนาดไหนมันก็ช่วยไม่ได้หรอก มันเป็นกรรมของเรา มันถึงกาลถึงเวลา